ปัญหาของนะครับ Toyota Hilux Vigo คันนี้ก็คือนะฮะไฟหน้าขวาสั่นนะฮะเป็นการแก้ไขนะฮะเราทำการถอดโคมแล้วก็เปิดโคมแล้วก็ซีลกาวใหม่แก้ให้เรียบร้อยนะฮะโอเค มีอาการสั่นตามเครื่องนะฮะ โอเคนะครับก็ทำการเปิดโคมแล้วก็ซีลกาวให้ใหม่แก้ลูกแก้วให้ใหม่นะฮะ ไปตามครับโอเคนะครับตรงนี้ไม่สั่นแล้วนะฮะตรงนี้ โอเคนะปกติตัวนี้จะสั่นหมดเลยนะฮะ ประมาณนี้โอเคนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเคยแก้ฝั่งซ้ายไปแล้วจากเราครับวันนี้ก็เดินทางมาแก้ฝั่งขวาต่อนะฮะโอเคอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ เวลาตกหลุมก็ไฟก็ไม่หลวมคอนแล้วนะฮะก็สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะอยากทำการติดตั้ง อยากทำการแก้ไขนะครับไฟหน้าขวาสั่นนะครับหรือว่าอยากแก้ไขอัปเกรดไฟซีนอนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เราได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับเดี๋ยวเช็คไฟเลี้ยวขวาหน่อยครับ โอเคอันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคครับติดหมดนะครับก็นะครับขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการวันนี้ขอบคุณครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Toyota Hilux Vigo มาแก้ปัญหาเรื่องไฟสั่นนะฮะ โอเคครับ ตรงนี้ก็ไฟสั่นนะฮะ นี่ครับปัญหาเรื่องไฟสั่นนะฮะ ลองดูดีๆครับข้างขวามันจะสั่นกว่านะฮะ ขอไว้สูงครับ โอเคนะครับเป็นสูงก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ทำการแก้ไขนะข้างขวาข้างเดียวนะฮะ โอเค ก็ครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศครับการนะครับ แก้ไขเรื่องของไฟหน้าสั่นนะของ Toyota Hilux Vigo คันนี้ครับ ไฟเลี้ยวขวาครับ โอเคติดนะไฟเลี้ยวซ้ายครับ โอเคก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการแก้ไขเรื่องของไฟหน้าสั่นของ Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับ